สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูนะครับ คุณครูวีรยุทธ อัครผล วิชาภาษาไทย ภาษาพาที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 1 ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว บทนี้ชี้ให้เห็นทำงานเป็นย่อมเกิดผล คำสุภาพจับใจคน มีหรือจนคนเหมือนกัน ทบทวนอักษรไทย เสียงสระใดจำให้มั่น วรรณยุกต์ล้วนสำคัญ ห้าเสียงนั้นดั่งดนตรี บทที่ 1 ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว เนื้อความมีอยู่ว่า ในเขตลานวัดที่สงบร่มรื่น เด็กๆทั้งชายและหญิงกลุ่มหนึ่งประมาณ10คน นั่งรวมกันบนพื้นหญ้า ต่างส่งเสียงพูดคุยกันจ๊อกแจ๊ก จนกระทั่งมีเด็กชายและเด็กหญิงท่าทางเป็นหัวหน้าเดินเข้ามา ทุกคนทำความเคารพหัวหน้าหนุ่ยหัวหน้าเปีย ทั้งหมดยืนตรง คำนับ1ครั้ง ก่อนจะแยกนั่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำ สวัสดี สมาชิกสายลับจิ๋วทุกคน หนูติ๊ดตี่ บ้านอยู่ท้ายซอย มาขอให้เราตามหาหมาจุดผูกโบสีชมพู มันหายไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ตอนนี้หนูติ๊ดตี่ร้องไห้ขี้มูกโป่งไปแล้ว หัวหน้าหนุ่ยกล่าว ทุกคนล้วนแต่แสดงความเห็นใจหนูติ๊ดตี่เสียงดังเซ็งแซ่ เอาล่ะทุกคนแยกย้ายกันปฏิบัติงาน แล้วมาเจอกันหลังพระฉันเพล ฉันจะไปกับกลุ่มมดดำนะ ส่วนหัวหน้าหนุ่ยไปกับกลุ่มมดแดงดีไหม หัวหน้าเปียออกความเห็น สมาชิกกลุ่มมดแดงและกลุ่มมดดำแยกย้ายกันไปวางแผนก่อนปฏิบัติการ มาดูกลุ่มมดแดงร่วมกันวางแผนทำงาน ยกมือเพื่อขอแสดงความคิดเห็น ไม่ส่งเสียงดัง นิ่งฟังเมื่อมีคนอื่นพูด จดบันทึกข้อความ สรุปข้อตกลง ทบทวนจนเข้าใจ แล้วสายลับตัวจิ๋วก็แยกย้ายกันไปเป็นคู่ๆ มาดูกลุ่มมดดำ ทุกคนล้วนมีท่าทางกระฉับกระเฉง กระตือรือร้นที่จะปฏิบัติงานได้ทันที ถ้าไม่ติดกติกาของสายลับที่ต้องวางแผนก่อน ทุกคนส่งเสียงดังกลบความคิดเห็นคนอื่น ต่างคนต่างพูด บางคนก็พยักหน้าหรือส่ายหน้า โดยที่ไม่รู้ว่ารับหรือปฏิเสธความเห็นของใคร ต่อจากนั้นสายลับกลุ่มนี้ต่างแยกกันไปเป็นกลุ่ม คู่และเดี่ยว แล้วแต่สมัครใจ กลุ่มไหนหนอจะปฏิบัติการได้สำเร็จ สายลับกลุ่มมดแดงคู่หนึ่ง ตรงไปบ้านน้าหวานคนสวย น้าหวานเป็นนักร้องที่ร้านอาหารใหญ่มีชื่อ น้าหวานกลับบ้านดึกมาก โดยมีน้าชัยสามีเป็นคนไปรับ บางทีน้าหวานอาจจะเห็นอะไรบ้างระหว่างทางตอนกลับบ้าน สวัสดีครับน้าหวาน รบกวนน้าหวานหน่อยนะครับ เมื่อคืนตอนน้าหวานกลับบ้าน น้าหวานเห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างหรือเปล่าครับ น้าไม่เห็นหรอกนะ แต่น้าได้ยินเสียงหมาร้อง แล้วมีคนกลุ่มหนึ่งมุงดูอะไรก็ไม่รู้ตรงแถวที่ทิ้งขยะโน่นแน่ะ ขอบคุณครับน้าหวาน สายลับมดแดงได้เรื่องขึ้นมาบ้างแล้ว เสียงเขย่าประตูรั้วและเสียงเด็กดังเอะอะ ทำให้ลุงใหญ่นักมายากลซึ่งกำลังซ้อมรับและโยนลูกเหล็กสี่ลูกพร้อมๆกัน ตกใจหันมามองตามเสียง ลูกเหล็กเลยตกใส่เท้า โอ๊ย ลุงใหญ่ร้องลั่น มีอะไรกัน ลุงใหญ่เดินโขยกเขยกออกมาเปิดประตู หน้าตาบอกความเจ็บปวด กลุ่มมดดำถามด้วยเสียงห้วนๆ ลุงลุง เห็นหมาจุดผูกโบสีชมพูบ้างไหม มันมาแถวบ้านลุงหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่เห็น ไปให้ไกลๆเลย เด็กพวกนี้ไม่มีมารยาท ลุงใหญ่ปิดประตูเสียงดังสนั่น สายลับมดดำอีกกลุ่มหนึ่งเร่งรีบจะเข้าไปหาข่าวในตลาด ต่างคนต่างแย่งเดินแซงกัน เพราะกลัวว่าถ้าช้าจะทำให้อดได้ข่าว สายลับคนหนึ่งเดินไม่ระวังเลยสะดุดก้อนหินล้มคะมำลงไปในกระจาดขนมของป้าแจ่ม ทำให้ห่อขนมกล้วย ขนมตาล ขนมสอดไส้ตกกระจายเกลื่อนกลาด ป้าแจ่มยังไม่ทันหายตกใจ สายลับมดดำยกมือไหว้อย่างรวดเร็วแล้วพากันวิ่งหนีไป ป้าแจ่มอ้าปากค้าง ป้าแจ่มขา เดี๋ยวหนูช่วยเก็บให้ค่ะ สายลับมดแดงสองคนเดินมาพอดี จึงเข้ามาช่วยเก็บขนมใส่กระจาดจนเรียบร้อย นี่แน่ หนูเอาขนมไปกิน ขอบใจนะจ๊ะที่มาช่วยป้า ป้าแจ่มหยิบขนมใส่ถุงส่งให้พวกเด็กๆ ขอบพระคุณค่ะ หนูฝากไว้ก่อนนะคะ จะต้องรีบไปหาหมาจุดของเพื่อนหนูมันหายไปค่ะ หมาจุดที่ผูกโบสีชมพูหรือเปล่า ใช่ค่ะ
โธ่เอ๊ย มันอยู่ที่บ้านป้า เมื่อวานนี้พวกหลานๆ ของป้าไปเจอ มันตกลงไปในถังขยะ ตัวสกปรกมอมแมม เลยจับอาบน้ำแล้วเลี้ยงไว้ก่อน นี่เขาก็กำลังออกตามหาเจ้าของอยู่นะ กลุ่มมดแดงทำงานสำเร็จ ได้ทั้งหมาจุดผูกโบสีชมพู ไปคืนหนูติ๊ดตี่ และได้ขนมถุงโตแบ่งให้กลุ่มเพื่อนมดดำรับประทานร่วมกัน โดยไม่มีการเยาะเย้ยหรืออิจฉาซึ่งกันและกัน ทั้งนี้เพราะสายลับจิ๋วทุกคนปฏิบัติการกันอย่างเต็มที่ เพียงแต่วิธีการเท่านั้นที่ไม่เหมือนกันครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาอ่านคำและสังเกตสระกันครับ ชุดที่ 1 เสียงสระเดี่ยว เสียงสระเดี่ยวประกอบด้วยสระเสียงสั้น 9 เสียง และสระเสียงยาว 9 เสียงครับ งั้นเราลองมาดูคำกันดีกว่าครับ ว่ามีรูปสระอย่างไรบ้าง คำแรกนะครับ คำว่าปะ รูปสระอะ คำว่าปา รูปสระอา คำว่ามิ รูปสระอิ คำว่ามี รูปสระอี คำว่าหึ รูปสระอึ คำว่าหือ รูปสระอือ คำว่าดุ รูปสระอุ คำว่าดู รูปสระอู คำว่าเกะ รูปสระเอะ คำว่าเก รูปสระเอ คำว่าแคะ รูปสระแอะ คำว่าแค รูปสระแอ คำว่าโปะ รูปสระโอะ คำว่าโป รูปสระโอ คำว่าเคาะ รูปสระอ คำว่าคอ รูปสระอ และคำว่าเจอ รูปสระเอคำว่าเจอ รูปสระเออครับ ชุดที่ 2 เสียงสระผสม มาดูคำกันครับ คำว่าเกียะ รูปสระเอียคำว่าเสีย รูปสระเอีย คำว่าเอือ รูปสระเอือคำว่าเสือ รูปสระเอือ คำว่าลัวรูปสระอัวคำว่าบัว รูปสระอัว นักเรียนจำไว้นะครับ เสียงสระผสมที่นำมาใช้บ่อยที่สุดก็คือ สระเอีย อัว เอือ หรือเราจะท่องกันว่า เมีย กลัว เรือ อีกครั้งนะครับ เมีย กลัว เรือ คือสระผสมนั่นเอง ต่อไปชุดที่ 3 เสียงสระอะที่มีเสียงพยัญชนะท้าย มาดูกันครับ คำว่ายำ รูปสระอำ ออกเสียงสระอะที่มีเสียงมอม้าอยู่ข้างท้าย หรือสะกด คำว่าใย รูปสระไอไม้ม้วน เสียงสระอะที่มีเสียงยอยักษ์อยู่ข้างท้าย หรือสะกด คำว่าใย รูปสระไอไม้มลาย เสียงสระอะที่มีเสียงยอยักษ์อยู่ข้างท้าย หรือสะกด คำว่าเยา รูปสระเอา เสียงสระอะที่มีเสียงวอแหวนอยู่ข้างท้าย หรือสะกดนั่นเองครับ ต่อไปจะให้นักเรียนลองอ่านและสังเกตวรรณยุกต์นะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่ารูปวรรณยุกต์มีอยู่ 4 รูป ได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ตามตัวอย่างดังนี้นะครับ แต่เห็นได้ว่ารูปวรรณยุกต์มี 4 รูป แต่เสียงวรรณยุกต์นะครับ มี 5 เสียงด้วยกัน ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ดังตามตัวอย่างนี้ครับ ไหนครูขอลองผันเสียงวรรณยุกต์กันกับนักเรียนได้ไหมครับ มาลองผันเสียงวรรณยุกต์กันเถอะ ดึง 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 อีกครั้งนะครับ ดึง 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 ไหนลองออกเสียงพร้อมกันสิครับ คำต่อไป แอ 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 อีกครั้งนะครับ แอ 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 ไหนลองออกเสียงพร้อมกันสิครับ ดีมากครับ ต่อไปคำว่าไป ไป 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 อีกครั้งนะครับ ไป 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 เป็นไงครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าวรรณยุกต์มี 4 รูปแต่ 5 เสียงนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้หรือจะเขียนก็ต้องแยกเสียงให้ดี และใช้รูปให้ถูกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูมีวิธีการสอนในเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์เพียงเท่านี้ และขอจบบทที่ 1 ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว และขอให้ทุกคนติดตามในบทต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ